สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Grow a Garden ep สาม นะครับ และตอนนี้นะครับ ผมตื่นเต้นมากเลยว่าจะได้คืนแดงหรือไม่นะครับ เหมือนเขาจะมีอัปเดตนะครับ Chicken Jockey แต่อันนี้เป็น Chicken Chom Zombie อันนี้เป็นอัปเกรดไม่ใช่อัปเดตอะไรอะ Monster Mash World Record อ๋อ มีคนผมผมผมเพิ่งรู้ข่าวนะครับ ว่าไอเกม Grow a Garden เนี่ย หืม เขาบอกว่าเป็นทำลายสถิติคนเข้าเล่นเกมพร้อมกัน ห้าสิบ ล้านคนนะครับ เป็นอะไรที่เยอะมากๆอ่ะ ทำลายสสถิติเก่าของ เอ่อ Blox Fruits นะครับ และจะมีเอ่ออันนี้เป็นอะไรอ่ะ Cosmetic Update ผมก็อ่านไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ และวันนี้ผมก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ Grow a Garden แล้ววันนี้ผมจะหาคืนสีแดงให้เจอ ถ้าคืนสีแดงไม่มาวันนี้ ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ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 จนกว่าจะคืนสีแดง แต่ถ้าคืนสีแดงเลยก็ ก็ทำต่อ แต่ผมผมไม่อยากให้คลิป Grow a Garden จบเร็วๆนะครับ ไม่อยากให้เลยนะ เพราะว่าผมไม่มีอะไรทำเลยอะ่ะ ผมเหงามาก แล้ววันนี้ผมผมผมก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้อาจจะลงตอนวันพุธนะครับ เพราะว่าผมอัดตอนวันศุกร์ ไม่ไม่ใช่ดิวันพฤหัสนะครับ เอ่อ คลิปนี้จะได้ลงวันพุธหรือไม่ก็วันเสาร์นะครับ รอติดตามชมได้นะครับ และเราไปเล่นเกมกันเลย เฮ้ครับมาแล้ว ซึ่งสวนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สวนกำลังจะอัปเกรด ทุกคนจำเจ้าเต่าตัวนี้ได้ไหมครับ โอ้ย คนจำไอ้เจ้าเต่าตัวนี้ได้ไหมที่ผม สุ่มมาได้ในคลิปที่แล้วนะครับ น้อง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 เต่ามีชื่อซ้ำกับไอ้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมยังไม่ได้รู้เลย เจ้าแมวผมผมก็สงสัยว่า ไอ้วงวงนี่คืออะไรครับ ผมสงสัยมาหลายคลิปแล้ว ตอนนี้นะครับจำคลิปได้แล้วใช่ไหมที่ผมได้เงินตั้งสิบเจ็ดล้านอะ กับไอ้แท่งแท่งที่มันเป็นเรนโบว์อะ แล้ววันนี้ผมอยากได้เงินอีก เดี๋ยวมาดูซิซิว่ามีอะไรเป็นซีซี่สามารถทำเพลงได้ไหม ไม่มี แพงที่สุดก็คือพัมกิน ไม่เอาเฮ้ยแต่แต่ซีมันมันกำลังจะอัปเดต เดี๋ยว ขอเฮ้อซีซีอัปเดต สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรอัปเกรด อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย โอ้เกม คือแบบเสียดายมาก ร้านไข่ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้ โอ้อีกสามสิบเก้านาทีทุกคน บ้าไปแล้ว ผมต้องรออีกแล้วเหรอ ไม่ โอ้ยทุกคน ผมต้องรออีกแล้ว อืม แต่วันนี้ผมไม่น่าจะทำอะไรหรอก มีแต่รอไอ้คืนนั่นแหละ ผมเอาอันนี้ไปขายก่อน เมลอนมูน ถ้ารหัสที่ผมหายที่ผมร้องไห้ตายเลยนะ ถ้าทำให้เพื่อนเขามีไอเนี้ยกันนะ เป็นอันเนี้ย เป็นสวน สวนที่มีเอ่อเป็นถั่ว อยากได้บ้างอะ ผมมีสามสิบสามล้านแล้วว่ะเกมขอคนคนดีๆหน่อย รอบนี้ก็จะตัดต่อนานหน่อยนะครับ อาจจะเลื่อนคลิปไปบ้าง เลื่อนลงคลิปไป ทุกคนจำคลิปแรกที่ผมเป็นคลิปได้ไหม อ่า นะครับ ตอนนี้กำลังอัดเกมนะ แล้วนี่มีมะพร้าวขึ้นเยอะเลยนะครับ เก็บมะพร้าว มะพร้าวที่มันออกมา <laughs> ท้อนซ้อนทับกันไปเรื่อยๆนะครับ อืมฮึโอเค แล้วเราจะมาติดผู้ว้าว โคตรใหญ่เลย คริสตัล What the คริสตัล ดูซิว่าจะขายได้กี่ล้านบาท ขอเยอะๆนะ เกม ถ้าถ้าเกมหายไม่ได้เยอะๆนะ ผมจะมากระทืบเกมนี้ ขอขั้นต่ำสองล้าน อืม ดี ยังดีกว่าต่ำกว่าหนึ่งล้านอะ ผมว่าผมมันต้องมีอีกเอข้างบนเนี่ย ข้างบนเยอะ คลิปนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆแบบเดิมนะคะ เผลอๆผมเอาคลิปเดิมมาลงด้วยดิประเด็นอะ เออ ถ้าผมเอาคลิปเดิมมาเล่น ทุกคนจะสงสัยไหม ว้าว มีทอง มันมีลูกที่ซ้อนกันด้วย ลูกนี้เก็บได้ เก็บ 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 เก็บให้หมดทั้งต้น อยากได้ อยากได้ โอเค เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ เก็บให้หมดเลย ทั้งต้น โอเค เก็บหมดต้นแล้ว ไปขายกัน ไปขาย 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 วับเลย ขอขั้นต่ำหนึ่งล้านอ่ะ โอ้ ถ้ามันพูดอย่างนั้นมันก็ได้อย่างนั้น มันต้องเยอะ มันต้องมีของที่มันที่ที่มันเป็นอะไรอีกอะ เป็นไอ้คริสตัลอีก มันจะเป็นแค่นี้ไม่ได้ เนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือเวทช็อค อันนี้เป็นไหม เจ้าองุ่น เจ้าองุ่นถึงเวลาเก็บตายแล้ว เจ้าองุ่น เจ้าองุ่นมันอยู่สูงซะเหลือเกิน ว้าว เพิ่งเก็บไป มีมีมีเม็ดอะองุ่นเพิ่มมาต้องเพิ่มมันพวงนึงอ่ะ อุ้ยมีเม็ดตรงนั้นด้วย อึ๊บ อุ้ย ลวก <sighs> เออ เอ่อ เพื่อการที่จะไม่เสียเวลานะครับ เราผมจะตัดไปเหมือนคราวที่แล้ว ถ้าถ้ามีเรื่องอะไรผมจะแทรกมาแล้วครับ แล้วจะมาบอกอีกที ไป
A few moments later.
สวัสดีครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ผมรอโคตรนานเลย แต่เวลาจะหมดแล้วทุกคน เตรียมตัว อีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ โอเคนะ คือประเด็นอะผมเผลอไปซื้อไข่ตอนที่ผมไม่อัดใช่ไหม คือดูไข่ดิ มันมีแร่อะแต่ผมซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าที่มันเต็มซื้อไปก็เปล่าประโยชน์ ไม่นะ เออผมซื้อไข่นะครับ ผมฟักได้แล้ว เป็นน้องหมานะครับ หมาอยู่ไหน หมา เจ้าหมา เนี่ยครับ เจ้าเจ้าหมาเป็นหมาสีน้ำตาลสีเนื้อนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ทุกคนเร็วช่วยกันเชียร์หน่อย เชียร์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  อันนี้ร้านเหลือตั้งเยอะ ในร้านอะมันจะอัปเกรดพอดีใช่ไหมครับ ตอนที่ร้านจะอัปเกรดพอดี ตอนที่เวลานี้เริ่มขึ้น คือเวลา สี่แล้ว ไอ้ตรงนั้นยังเป็นอันนี้อยู่เลย ช้ากว่านิดนึง คือมันจะรี reset พร้อมกันเลย แต่ผมต้องไปดู seed ก่อนนะ ผมอยากมีต้นถั่วบ้างอะ เร็วทุกคน เราจะเข้าสู่อีเวนต์แล้ว ทุกคนเร็วๆช่วยเชียร์หน่อย เย้เย้เย้ เร็ว มาแล้ว อีเวนต์มาแล้ว เริ่มแล้ว อุ้ย เฮ้ย ไอ้ ว้าว ขึ้นมาต่อหน้าต่อตา โอ้ย ซื้อก่อนเลย ซื้อก่อนเลยครับ ซื้อเลย Yes sir วางได้ไหม ต้องเอาไอ้ตัวหนึ่งออก บอกนี้แหละ โอ้ย โคตรน่ากลัวเลย เอาตัวไหนออกดี เอาหมาออกเลยเหอะ หมามันไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คีน่าไม่เอาอะ หมาอะอายุสี่ขวบมาทำอะไรไม่ได้อะ มันบอกไปแล้ว ทุกคนในที่สุด มาดูซิสิ ไม่มีครับ ทุกคนเราสำเร็จแล้ว แต่ไม่อยากจบไอ้นี้เลยอะทำไมวันนี้ต้องมาจบเลยตรงนี้ด้วย ทำไมอะ ไม่อยากมันจบเลยอะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะต่ออีกสักประมาณสอง อี พี แล้วกันนะครับ เป็น อี พี สี่กับ อี พี ห้า แล้วผมก็จะจบเกมนี้ด้วย แล้วผมจะไปเล่นเกมอื่นนะครับ แต่ผมไม่อยากจบเกมนี้เลยอะ เกมนี้สนุกมากเลยใช่ไหมทุกคน ถ้าสนุกอะคอมเมนต์มาให้เมอร์หน่อยนะ เมอร์เมอร์เป็นกำลังใจให้เมอร์หน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนจะเป็น บุลลิต บลัดลิต อันนี้ใช่ไหม นี่ไงบัลลิต บัลลิต ไอไอโดโฮมันกินได้ป่ะ บลัดลิต Take this pen เฮ้ย ได้ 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 เฮ้ย อีกอันหนึ่ง พีทโบ พีทโบ ดอกไม้อีกอันหนึ่งไปไหน ดอกไม้ อันนี้ สอง หา สองวันเลยเหรอ เฮ้ย อ๋อ ต้องรออีกสองวันใช่ไหม ถ้า อีเวนต์มันพร้อม มันจะอัปเดตวันเสาร์นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ ไอ้ร้านบลัดเนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเลย มันไม่มีคนซื้อไอ้บลัดบานาน่าเลย อย่างน้อยเราก็ได้ ของมา ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวหก โอ้มาอีกแล้ว บลัดลิด ชื่อแต่ละอันมันก็แปลกๆนะทุกคน ถ้าถ้ามันจบอันนี้ไปมันก็ เอ่อ อีกประมาณกี่วันนะ สามสิบแปดชั่วโมงอะ ไม่ถึงวันป่ะ ประมาณ หนึ่งวันครึ่ง ก็คือพรุ่งนี้ป่ะ พรุ่งนี้กด อีเวนต์อัปเดต น่าจะใช่ พรุ่งนี้คือเป็นคืนน้ำโคกที่ที่จบแล้วนะครับ ใครที่อยากมาเล่นก็รีบมาเล่นเถอะ ใครที่อยากรีบมาเล่นก็ต้องเล่นเลยนะ เล่นเลยนะทุกคน เล่นเลย ไม่งั้นคุณจะพลาดโอกาสที่จะได้นี้ ว้าว ได้ไข่สองฟอง ทุกคน เราประสบความสำเร็จแล้ว แต่ มันประสบความสำเร็จแล้วจริงๆแหละ แต่แล้วผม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 อยากต่อต่ออะ ถ้างั้น เดี๋ยวเรามารอดูอีเวนต์หน้ากันเลยนะครับ ช่วงนี้ผมจะลง Grow a Garden บ่อยแล้วกันนะ ผมจะลงวันคลิปวันพุธ กับวันเสาร์นะครับ อย่าลืมมาดูคลิป Armor ทุกวันพุธเสาร์นะครับ เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นครึ่งนะครับ ถ้าผมลงเลทก็เอ่อไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน รถติดอะไรประมาณนี้นะ ผมอาจจะไม่ได้ลงเร็วอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันมันต้องมีโหลดในการตัดต่อด้วย ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับอีเวนต์ Blood ดูของก่อนว่าไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคนะครับทุกคนน้องฮูกว่าไงครับ เออน้องฮูก พากพากเสียงใหม่ดิ
เจอกันใหม่คลิป
โอเคนะครับน้องฮูกบอกว่าเออ น้องฮูกบอกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ และสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายตามเช่นเคยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า